ขมุยคุงคือว่า
เออมาไม่ต้องไปสนใจอะไรหรอกครับคุณพี่
เออเออ
ดีครับ
สวัสดีครับ
ทานอาหารเช้าให้อิ่มท้องแล้ววันนี้ก็สู้ให้เต็มที่กันเถอะนะ
ครับ คุณชินจะตื่นเต้นเกินไปแล้วนะ ใช่ใช่คนที่ต้องไปสู้ก็คือพวกเรานะครับ
นั่นสินะ ยังไงก็พยายามเข้านะ ว่าแต่มิซากิช่วยเรียกฉันว่าผู้จัดการจะได้หรือเปล่าอะฮะ
เข้าใจแล้วคุณชิน
ขอบคุณสำหรับอาหารครับ
ด้วยความยินดีเลยครับ
พยายามเข้านะ
君と描く未来をずっと探してるよ。同じ距離で同じ想いで
どんなに強くなっても満足なんてできない僕らばか行く手を阻むライバル、誰もが目指す最強トップザワールド、真の王者たどり着ける叶うはずさ。
明日を信じる僕らの
どんな場面だって諦めない固い意志と空を行け夢の真ん中を目覚めゆく世界へ突き進め。大いなる進化の過程で共に悩んだりつまずいてもいざ限界まで Wake up!
Good morning everyone วันนี้ก็จะมีการต่อสู้ที่ร้อนแรงเหมือนเช่นเคยครับ สุดท้ายแล้วทีมที่ได้ไปยัง stage ต่อไปคือทีมใดกันแน่ ความน่าตื่นเต้นของการต่อสู้กำลังพุ่งขึ้นถึงขีดสุดแล้วครับ
ตื่นเต้นจังเลยครับ
เอาล่ะทุกคนพยายามสู้ให้เต็มที่นะ
ครับ
คุณชินด้วยนะ ใช่ใช่
เออ แล้วจะลองพยายามครับ
การประกบคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคู่แรกในรอบที่สามก็คือแชมเปี้ยนจากญี่ปุ่นที่ผ่านรอบสองด้วยคะแนนสามต่อศูนย์ทีมคิมโฟปะทะ
เธอคือ
ตัวเก่งแชมเปี้ยนทีม เอส ไอ ที Genius
อยากให้ทุกคนในทีม คิว โฟร์ พยายามสู้กับทีมที่ถูกเรียกว่าอัจฉริยะให้เต็มที่เลยครับ
ไรที่เจ็ดสิบสี่วางเดิมพันกับเทพธิดา
เซนโดไอจิ พวกผมได้ตรวจดูผลงานของพวกคุณตอนที่อยู่ญี่ปุ่นหมดแล้ว เห็นว่าชนะการแข่งระดับประเทศด้วยนี่ครับ
เออ
แต่ก็คงจะเอาชนะการแข่งนี้ไม่ได้หรอกครับ เพราะผู้ที่ชนะก็คือพวกผมทีม เอส ไอ ที Genius ยังไงล่ะ
เรื่องนั้นน่ะถ้าไม่ลองสู้ดูก็ไม่รู้หรอก
ถ้างั้นจะทำให้ได้เห็นเอง ว่าพวกผมนั้นแข็งแกร่งขนาดไหน มาดวลกันครับ เซนโดไอจิ
โทคุระมิสกิผู้หญิงเพียงคนเดียวในทีม คิว โฟร์ ตอนแข่งระดับประเทศได้เอาชนะนารุมิอาสกะจากทีม เอ แอล โฟร์ ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์มาได้ แต่ว่าไม่ว่าอีกฝ่ายจะแข็งแกร่งขนาดไหนฉันก็แค่ต้องชนะและคว้าแชมป์มาให้ได้ เพื่อให้เข้าใกล้คริสขึ้นอีกนิด อยู่กับหมอนั่นฉันต้องเป็นที่สองมาตลอดแต่มันอีกไม่นานหรอก
ชิ ตอนแรกหวังว่าจะได้สู้กับพี่สาวคนนั้นซะอีก ต้องมาสู้กับนายเปียกสมองฝ่อแบบเนี้ยน่าเสียดายชะมัดเลย
หน่อยแน่นายเองก็เป็นเจ้าเปียกที่อายุเท่าฉันเหมือนกันแล้วนะไม่ต้องมาพูด
ฮึม ไม่เหมือนกันเลยสักนิดก็ฉันน่ะเป็นผู้ใหญ่กว่านายแบบเห็นเห็น
หา
ฟังนะลองจินตนาการสิภาพของฉันที่จะมีสาวๆจากทั่วโลกมารุมห้อมล้อมไงล่ะ
เฮ้ยเป็นภาพที่แสบตาอะไรแบบนี้เนี่ย
มันคือประกายแสงของสาวๆที่หลงไหลฉันยังไงล่ะ
มีเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้ายังมองเห็นได้ก็แปลว่านายมีหัวใจที่ร้อนแรงใช่ย่อยเลยนะ
ฮะ ฉันน่ะมีหัวใจที่ร้อนแรงอยู่แล้วลองจินตนาการสิเทพธิดาของฉันที่น่ารักยิ่งกว่าใครๆทั้งนั้น
คามุยคุง
โอ้ น่ารักดีนี่นะ ตัดสินใจแล้วหลังจากจบศึกนี้ฉันจะไปรับเทพธิดาคนนั้นของนายมา
เฮ้ยว่าไงนะเทพธิดาของฉันอะไม่มีทางจะไปหลงนายได้หรอกนะ
ฮะ พูดอะไรไร้สาระ ผู้ชายที่เล่นแวนการ์ดได้แข็งแกร่งน่ะเอาชนะหัวใจของผู้หญิงได้เสมอละ เพราะฉะนั้นถ้าฉันชนะนายได้เทพธิดาของนายก็คือเทพธิดาของฉันหนีไม่พ้นหรอก
บ้าที่สุดฉันไม่ยอมยกเทพธิดาของฉันให้นายเด็ดขาด
อ้าวหมอนั่นไปสู้อะไรที่สิงคโปร์กันแน่เนี่ย
ไม่ไหวเจ้าเปียกสองคนทำเป็นพูดดีกันจัง อืม
ขอโทษที่มาช้าค่ะ
เออยินดีต้อนรับ
ไม่ยอมยก คุณเอไม่ให้ได้เด็ดขาดเลย
ถูกจังหวะไปแล้ว
ขอขอครับ
เฮ้ย
เมื่อกี้เหมือนได้ยินชื่อฉันเลยอ่ะ
อ่ะก็คิดไปเองนะครับ
คอปอคอปอครับ
แล้วจะปิดทีวีทำไมล่ะเนี่ยทุกคนเขากำลังดูกันมันๆเลยนะ
เหรอ
อืมอยากดูใช่ไหมล่ะ
อืม
เอาละครับในรอบสามก็ยังแข่งสามคู่พร้อมกันเหมือนเดิมจนกว่าจะออกจากสนามแข่งจะไม่รู้ผลแพ้ชนะของคนอื่นครับ
Stand up Vanguard
สัตว์เทวะไวท์ไทเกอร์
สัตว์มหัศจรรย์ที่ผ่านการฝึกฝนล็อกส์
เหยี่ยวเทวะอิจิเบลชิ
เอคอนมาสเตอร์
นักรบราชสีห์เพลิงฝึกหัดคริป
ฟลัชมามาซัด
อีกฝ่ายเป็น Vanguard fighter อัจฉริยะ แต่ว่า เราเองก็มีความเป็นไปได้ที่จะชนะ ทุกคนในโกพาลาดิน ให้ฉันยืมพลังด้วยเถอะ
ห้ามประมาทเด็ดขาด ต้องสู้ให้สุดฝีมือ
ดูการ์ดห้าใบบนสุดของ deck แล้ว Superior Ride ได้เทพีจันเซียวซึคุโยมิ
Draw Ride เป็นนักสู้เข็มหมุดเรซาโนรีขยับเอคอนมาสเตอร์ออกมา แล้วเรียกซิลเวอร์วูฟโจมตีด้วยนักสู้เข็มหมุดเลซาโนรี Drive check
Damage check
ให้ซิลเวอร์วูฟใช้ boost แล้วให้เอคอนมาสเตอร์โจมตี
Damage check
จบ turn
Turn ของฉัน Draw skill ของเทพีจันเซียว ไม่มี แต่ว่าถ้าแบบนี้ Ride Oracle Guardian Red Eye
โอ้โหนักสู้โทคุระวันนี้ก็ ride เป็นเทพีจันซิ่งไม่ได้ครับ
แต่ว่าถ้าเป็น Red Eye ก็จะสามารถสะสม soul เพื่อใช้แผนอื่นได้ครับ
แบบนี้นี่เอง
ขอเรียก ให้เทพีจันเซียวใช้ boost โจมตีด้วย Red Eye Trigger check skill ทำงาน เมื่อ Red Eye โจมตีสำเร็จ ได้ Soul Charge โจมตีด้วย Silent Tom จบ turn แล้ว
Stand and draw Ride เป็น แลมคาเมล ขอเรียก ให้ซิลเวอร์วูฟใช้ boost แล้วให้เอคอนมาสเตอร์โจมตีใส่ไซเลนทอม
เก็บการ์ดบนมือไว้ป้องกันแลมคาเมล ไม่ป้องกัน
ให้คาเมลโจมตีเรดไอ
ป้องกันด้วยโลเซนเมกัส
Drive Check
Critical Trigger เหรอ
Critical ให้ผลทั้งหมดกับ Geograph Giant ให้ผู้รับใช้ดินสอแฮมสุเกะใช้ boost โจมตีด้วย Geograph Giant
โอ้โห
ป้องกันด้วยช็อกโกแลต
โอ้ โอ้ โอ้
เด็กคนนี้ ที่บอกว่าจะชนะการแข่งขัน ไม่ได้พูดเกินจริงเลยสักนิด
ไร สัตว์แห่งความรอบรู้ลักซ์ เมื่อสัตว์แห่งความรอบรู้มีสัตว์มหัศจรรย์ที่ผ่านการฝึกฝนอยู่ใน soul ออร่าความเนื้อหอมก็จะเพิ่มขึ้นหนึ่งพัน
เรียกว่าพลังไส้
นอกจากนั้นเมื่อไร้ลงไปด้วยสัตว์แห่งความรอบรู้จะสามารถเปิดการ์ดได้เจ็ดใบแล้วเอาสัตว์ผู้พิทักษ์แห่งความจริงหรือสัตว์ผู้คุมกฎขึ้นมาไว้บนมือได้ด้วย ชายผู้แข็งแกร่งย่อมมีพวกพ้องที่แข็งแกร่งเขาเรียกโมโนคิลัสไทเกอร์กับผู้รับใช้ดินสอโมโนคิลัส ให้ไทเกอร์โจมตีใส่ผู้ประกาศเช่า
จะมาแล้วจะมาแล้ว อีกแล้วเหรอ
ให้ผู้รับใช้ดินสอใช้ boost แล้วให้สัตว์แห่งความรอบรู้โจมตีใส่เช่า
ไม่ป้องกัน
Drive Check
รอดอีกแล้วนอกเหนือความคาดหมาย
นั่นไงสอง damage แล้วจินตนาการสิภาพของฉันที่มีสาวๆรุมกรี๊ดน่ะ
น่ารำคาญชะมัดแค่นั้นฉันเองก็ทำได้นะ Draw สัตว์เทวะ Black Tortoise ไร ขอเรียกแจ็ค ปลดพันธนาการ จัดการสัตว์แห่งความรอบรู้ซะ ให้ไวท์ไทเกอร์ใช้ boost โจมตีด้วยโททัส Drive Check Skill ของโททัสทำงาน มาแล้ว ขอเอาเอเซอร์ดราก้อนขึ้นมือ จินตนาการสิ เสียงเชียร์จากเทพธิดาของฉันน่ะ
โทษที ฉันเห็นเฉพาะภาพตัวเองตอนเนื้อหอมเท่านั้นละ หรือไม่ก็การแข่งเพิ่งจะเริ่ม Great Nature แสดงพลังแห่งธรรมชาติให้ได้เห็นหน่อย
พลังแห่งธรรมดางั้นเหรอ
ฮะ
ธรรมชาติครับคุณคามุย
ทอชอครับ
Stand and draw Ride เป็นสัตว์ผู้คุมกฎร็อก เมื่อสัตว์ผู้คุมกฎ มีสัตว์แห่งความรอบรู้อยู่ใน soul ออร่าแห่งความเนื้อหอมจะเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน
ก็บอกแล้วไงว่าให้เรียกว่าเอ้ย
skill ของสัตว์แห่งความรอบรู้ทำงาน เมื่อถูก ride โดยสัตว์ผู้คุมกฎ สามารถเลือกให้ rear guard ออกจากสนามเมื่อจบ turn จากนั้น draw การ์ดหนึ่งใบ จงสร้างฝูงของเจ้าเหล่าสัตว์ป่าทั้งหลาย ขอเรียก ให้สัตว์แห่งความรอบรู้ใช้ boost แล้วโจมตีด้วยโมโนคิลัสไทเกอร์ skill ของโมโนคิลัสทำงาน เมื่อโมโนคิลัสโจมตีใส่ vanguard จะสามารถให้ rear guard หนึ่งใบ มีออร่าสาวหลงเพิ่มขึ้น สี่พัน
ฉันไม่ป้องกัน
จากนั้น rear guard ที่เลือกต้องออกจากสนามเมื่อจบ turn
เอ้ย
ให้ผู้รับใช้ดินสอใช้ boost โจมตีด้วยสัตว์ผู้คุมกฎ
ฉันไม่ป้องกัน
Drive Check เยี่ยมมาแล้ว เพิ่มออร่าสาวหลงให้คอมพอสไลออน ห้าพัน เพิ่มอาฮือให้สัตว์ผู้คุมกฎอีกหนึ่ง
อาฮือเหรอ Damage check อ่าทางนี้ก็ได้เหมือนกัน Heal Trigger เพิ่มพลังให้ Black Tortoise ห้าพัน แล้วฟื้นฟูหนึ่ง damage
ฮึม พลังเนื้อหอมของไททัสคือ หนึ่งหมื่นสามพัน ถ้างั้นเราก็ ให้คอมพอสไลออนโจมตีใส่แจ็ค
ป้องกันด้วยริงเกิลคาร่า
ป้องกันได้งั้นเหรอ เอาเถอะ ความสนุกมันจะเริ่มขึ้นตอน End Phase ต่างหาก ด้วย skill ของโมโนคิลัสให้ผู้รับใช้ดินสอออกจากสนาม จากนั้น Counter Blast หาผู้รับใช้ดินสอจากกองการ์ด แล้วเอาขึ้นมือ draw หนึ่งใบตาม skill ของสัตว์ผู้รอบรู้ skill ของคอมพอสไลออนทำงาน ทิ้งโมโนคิลัส skill ของสัตว์ผู้รอบรู้ทำงาน Draw จบ turn แล้ว
นักสู้อาลีใช้ skill ต่อเนื่องอย่างงดงามเพื่อเพิ่มการ์ดในมือครับ
Great Nature สามารถเพิ่มพลังให้พวกพ้องชั่วคราว และเมื่อออกจากสนามก็ยังเรียกพวกพ้องใหม่ๆได้อีก ราวกับที่ราบในแอฟริกาที่มีสรรพสัตว์มารวมตัวกันเลยล่ะครับ
อ้า อาลีปาจีอาลีปาจี
เนื้อหอมสุดๆแบบนี้ก็ลำบากนะ นอหอบอก็คือแบบนี้ไงล่ะ
โอนโกชอปด
อืม
อะไรอ่ะงง
อะไรเนี่ยก๊อปปี้ฉันไปได้ไงอ่าเนี่ยเขาว่าอย่างเงี้ย
Stand and Draw ของฉัน มังกรสีฟ้าเอ๋ย จงตอบรับต่อเสียงของฉัน ride เป็น สัตว์เทวะเอเซอร์ดราก้อน ขอเรียก ปลดพัฒนาการ turn นี้ต้องล่อให้หมอนี่ใช้การ์ดบนมือบ้าง ไม่มีทางเลือกแล้ว ให้ทอชบอยใช้ boost โททัสโจมตีเลย
ป้องกันด้วยรูเลอร์คาเมเลออน
ให้ไวท์ไทเกอร์ใช้ boost โจมตีด้วยเอเซอร์ดราก้อน
เอาสิฉันขอรับเอาไว้เอง
Twin Drive check
Damage check
Heal trigger เหรอ
ถึงจะฟื้นฟูไม่ได้แต่ให้สัตว์ผู้คุมกฎมีออร่าสาวหลงเพิ่ม ห้าพัน
แจ็คโจมตีคอมพัส
ป้องกันด้วยแทงเมาส์
อี
Draw นายจะได้มีโอกาสเห็นมันอีกครั้ง พลังแห่งธรรมชาติของเหล่าสัตว์ป่า จงมา ไรเป็นสัตว์ผู้พิทักษ์แห่งความจริงลักซ์ เมื่อมีสัตว์ผู้คุมกฎอยู่ใน soul ออร่าเนื้อหอมก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ด้วย skill ของสัตว์ผู้คุมกฎ เลือกให้คอมพัสกับสัตว์ผู้รอบรู้ ออกจากสนามเมื่อจบ turn แล้ว draw หนึ่งใบขอเรียก ให้สัตว์ผู้รอบรู้ใช้ boost แล้วให้ไบโนคิวลัสไทเกอร์โจมตี skill ของไบโนคิวลัสทำงานออร่าเนื้อหอมของคอมพัสเพิ่มขึ้น สี่พัน จะออกจากสนามเมื่อจบ turn
อ๋อคราวนี้ไม่ป้องกัน ได้ stand trigger ให้แจ็ค stand ส่งพลังให้เอเซอร์ดราก้อน
ให้สัตว์ผู้พิทักษ์แห่งความจริงโจมตีแจ็ค
ฉันไม่ป้องกัน
Drive Check
อี
ชายเนื้อหอมเนี่ยจะมีโชคดีด้วยให้ผลทั้งหมดกับคอมพัส เท่านี้ก็จบแล้วล่ะนะกาซึรางิคามุย ให้ผู้รับใช้ดินสอใช้ boost แล้วโจมตีด้วยคอมพัสไลออน
คุณขามุย
บอนอจอนอครับ
อีป้องกันสมบูรณ์แบบด้วย Twin Blader
ป้องกันได้เหรอ
นี่นะเหรอพลังของนักเรียนข้ามชั้นน่ะ
เท่จังเลยสมแล้วที่เป็นนักเรียนข้ามชั้นนะ ยอดไปเลย ยอด
ไม่ได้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 
เตรียมใจที่จะเป็นหมาขี้แพ้แล้วเหรอ
ไม่หรอกฉันยังไม่ยอมฉันไม่ยอมยกเทพธิดาให้เด็ดขาด ไม่ยอมยกคุณเอไม่ให้หรอกนะไม่ยอม
มีอะไรเหรอ
เฮ้ยฉันมองไม่เห็นนะ
เอาละครับนักสู้โทคุระปะทะนักสู้ลี ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายอยู่ที่สอง damage เท่ากันครับ
การ์ดในมือนักสู้โทคุระมีแค่สองใบเป็นสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงมากครับ
ต้องพลิกกลับมาใน turn นี้นี่แหละ ไรเป็น ซี อี โอ อามาเทระสึ skill ของอามาเทระสึ Soul Charge เท่านี้ก็มีการ์ดใน soul ห้าใบ ใบนี้ไว้ใต้กอง ขอเรียก skill ของดาร์คแคท
ถ้างั้นเธอนี่ก็ขอ draw บ้างละ
เรียกอามาเทระสึ ให้เทพีจันเซียวใช้ boost แล้วโจมตีด้วยอามาเทระสึที่เป็น vanguard
ไม่ป้องกัน
Trigger check Draw trigger เพิ่มพลังให้อามาเทระสึที่เป็น rear guard Draw อีกฝ่ายมีอยู่สาม damage เราเองก็ draw การ์ดมาเพิ่มได้ แต่ว่ายังไม่ปลอดภัย อีกฝ่ายต้องมี limit break อยู่แน่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ให้ดาร์แคทใช้ boost อามาเทระสึโจมตีจีโอกราฟไจแอน
ฮะ
จบ turn แล้ว
แบบนี้เองกลัวเราจะใช้ limit break เลยหยุด damage ไว้ที่สามใบเท่านั้นสินะ สมแล้วล่ะที่ผ่านมาถึงรอบสามได้ แต่ว่ากำแพงที่ฉันจะต้องข้ามมันไม่ใช่แค่นี้หรอก
ลี มีนายที่เป็นอันดับสองคอยระวังหลังให้แบบนี้ฉันสบายใจมากเลยล่ะ ช่วยตามฉันแบบนี้ไปตลอดด้วยนะ
เฮ้ยก็ฉันน่ะเล่น vanguard เพื่อที่จะเอาชนะคริสเท่านั้น จะไม่ยอมไปที่สองตามหลังหมอนั่นไปตลอดโลกหน้า รอ ไรเป็นครูฝึกติดอาวุธไบสัน แล้วเรียกนักสู้เข็มหมุด โทคุระมิสกิ การตัดสินใจเมื่อกี้ของเธอน่ะมันเปล่าประโยชน์ เมื่อเจอการ์ดใบนี้ ขอเรียก นักวิทยาศาสตร์มือระเบิดบุตตะ skill ของนักวิทยาศาสตร์มือระเบิดทำงาน Counter Blast
อื
เพิ่มการ์ดหนึ่งใบลง damage zone แล้ว limit break ต้องก้าวข้ามไปให้ได้ ข้ามหมอนั่น ความแข็งแกร่ง พลังที่แท้จริงของฉัน มันเพิ่งจะเริ่ม
ทีม คิว โฟร์ ปะทะทีม เอส ไอ ที Genius ยังคาดเดาผลการแข่งขันไม่ได้ครับ และทีมที่ได้แห่งชัยชนะจะโปรยยิ้มให้ทีมไหนกันแน่ครับ
全力のかっこいい夢中で駆け抜けよう世界中を味方にして決めようレッドマファイアそうだろう。たまに負けるのは強くなるため。現実ってやつは実力だけがもの言う世界。諦めることはたやすいけれど熱くなれること持ってるだけですごいんじゃない。フィールド広げろ、次のカードはブラックホワイト。どこにだって誰にだって目指す場所がある。行くぜもっと上に GO。全力でかっこいい夢中で駆け抜けろ。好きなものは好きだと貫けよ。響くのは自分さ。伸びさませ力をダメージさえ味方にして決め。レッドマファイアそうだろう。
เมื่อกี้รู้สึกเหมือนได้ยินชื่อของฉันในทีวีเลยล่ะ
อ่าอ่าคิดไปเองมั้งครับ
ขอขออครับฮะขโมยคุงกำลังลำบาก
คุณเอมี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถ้าเพื่อเทพธิดาแล้วคุณคามุยไม่มีทางยอมแพ้แน่
เทพธิดาเหรอโอ้ยพอทจส
อ่าพูดเท่าที่จำเป็นสิเหรอ เออคือ ทีม เอส ไอ ที Genius แข็งแกร่งจริง ๆ ตอนต่อไปศักดิ์ศรีของยอดฝีมือ มีคนกำลังเรียกเรา นี่มันจินตนาการกำลังโอบล้อมพวกเราเหรอ?